สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับเรามีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับคลิปนี้อยู่ในซีรีส์ของ Gold Outlook สองพันยี่สิบหก นะครับเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับทางคุณณัฐีจุฑาวรากุลกรรมการบริษัทคลาสสิกโกลด์จำกัดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ราคาทองคำเปิดปีม้ามาไม่ถึงเดือนแล้วครับบวกมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทิศทางแนวโน้มจะไปยังไงต่อนะครับทางคลาสสิกโกลด์มีการปรับเป้าหมายอะไรอย่างไงหรือไม่หรือว่ามองว่าประเด็นอะไรจะเป็นตัวแรงผลักดันให้ราคาทองคำพุ่งไปข้างหน้าต่อได้แล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรพูดคุยกับทางคุณณัฐีเลยครับ
สวัสดีคุณณัฐีครับ
สวัสดีค่ะ
ราคา Gold Spot ยังทำ all time high ใหม่ต่อเนื่องแล้วนะครับ ปีนี้ทางคลาสสิกโกลด์มองยังไงดีครับ
ค่ะ ก็สำหรับปีนี้นะคะ ทางคาสิโกก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ว่าราคาทองคำก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ แล้วก็ยังคงย่อสะสมนะคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยต้นปีเปิดมาก็ค่อนข้างร้อนแรงนะคะ
ครับ
แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในช่วง
อาอา
ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะก็
ครับ อือฮึ
ถือว่าราคาทองคำก็ยังขึ้นต่อเนื่องจากปัจจัยต่างๆที่เข้ามาหนุนนำนะคะ
อืม
แล้วก็สนับสนุนราคาทองคำในปีนี้ ก็ถือว่าปัจจัยหลักๆในช่วงต้นปีเนี่ยก็ยังคงต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะคะ
อือฮึ
สงครามการค้า แล้วก็ทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ที่ยังคงร้อนแรง แล้วก็ถือว่าประเด็นนี้เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่อาจจะผลักดันทองคำในช่วงต้นปีนะคะ แล้วก็รวมถึงเดือนหนึ่งและเดือนสองที่จะเข้าสู่ตรุษจีนนะคะ
อือฮึ
เราก็ยังมองว่าในช่วงต้นปีเนี่ย
อือฮึ
แต่ถ้านักลงทุนที่จะเข้ามาซื้อสะสมนะคะ ก็อาจจะต้องดูจังหวะให้ดี
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วราคาทองคำก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะก็ผลตอบแทนทั้งปีก็
อือฮึ ครับอืม หกสิบ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใช่ใช่ค่ะ
อาใช่อือฮึ
ในปีที่แล้วทั้งทั้งในราคาทองคำในตลาดโลกนะคะแล้วก็ราคาทองคำในบ้านเราที่เป็นเงินบาทนะคะ
อืม ๆ
ก็ถือว่าสูงขึ้นมาทั้งคู่นะคะ
อืม ครับ
ส่วนปีนี้เนี่ยคือถึงแม้ว่าเราจะมองว่าทองคำยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ แต่ว่าความผันผวนในปีนี้ของราคาทองคำเราคิดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นนะคะ
อือ ๆ ๆ
เพราะว่าการที่ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะ
อืม ครับ
การที่ราคาทองคำอาจจะมีการ take profit ทำกำไรในรอบๆนะคะ เพราะว่า
อือฮึ
ทุกการที่ราคาทองคำทำ all time high นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาได้นะคะเราก็
อืม
อาจจะต้องติดตามดู แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะ ที่ยังมองว่าจะถือทองคำในระยะยาวต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะถือได้ถ้าเรามีมีทองคำอยู่แล้วในมือนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับนักลงทุนที่อาจจะยังไม่ได้มีทองคำหรือว่าอยากจะซื้อเข้ามาสะสมเพิ่มเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำให้ทยอยเวลาราคาทองคำมีการปรับฐานนะคะ
อืม อืม ๆ
แต่ว่า
อืม
คืออย่างปีที่แล้วเราจะเห็นว่าราคาทองคำอาจจะเวลาปรับฐานอาจจะไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะก็ก็ลงทีละแบบเอ่ออาจจะหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากราคาทองคำที่สูงแล้วเนี่ยก็ความผันผวนก็จะสูงตามนะคะก็หนึ่งร้อยถึงสามร้อยเหรียญปีที่แล้วนี่ก็สบายๆต่อวันนะคะที่บางที
ครับ อาใช่ๆ ๆ อืม อืม <chuckles> ใช่ครับ
ราคาทองคำจะมี จะมีขยับนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็ยังมองแบบนั้นนะคะว่าเวลาราคาทองคำมีการปรับตัวลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวแรงได้นะคะ
อืม
แต่
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยากจะซื้อสะสมเราก็รอจังหวะนะคะเวลาราคาทองคำมีการปรับตัวย่อลงมานะคะหนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญเนี่ยอาจจะแนะแนะนำทยอยเข้าซื้อตามตามจุดแนวรับต่างๆแบบนั้นจะจะปลอดภัยมากกว่ามากกว่าที่จะแบบเหมือนกับไล่ซื้อไล่ซื้อเพราะว่าตอนนี้ก็
อืม ไล่ซื้อเนาะ อา
all time high ตลอดนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคือเนื่องจากมันมีประเด็นใหม่ๆเข้ามาในแต่ละวันนะคะของทางสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น
ใช่ อืม
ทางกรีนแลนด์เองก็ตามนะคะที่เพิ่งเข้ามาในช่วงนี้ก็เลยจะเห็นได้ว่าก็เลยทำให้ราคาทองคำร้อนแรงขึ้นนะคะแล้วก็
อือ ๆ ๆ ๆ อือฮึ
ประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักนะคะแต่ว่านอกจากประเด็นความขัดแย้งทางสงครามการค้าและภูมิรัฐศาสตร์ที่ถือว่าร้อนแรงในช่วงนี้นะคะเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะก็ยังเป็นประเด็นที่ถือว่าหนุนนำทองคำในช่วงหลังจากนี้ต่อไปนะคะตราบใดที่เราทางคาติโกนะคะมองว่าถ้าตราบใดที่ทางสหรัฐเนี่ยไม่ได้กลับมาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็
ครับ อืม ๆ อืม อือ ๆ อืม ครับ อือฮึ
อาจจะต้องติดตามประเด็นนี้ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะมองว่าสหรัฐอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีนี้นะคะแต่ว่าก็ถ้าเกิดเป็นไปตามนี้หรือว่าถ้ามากกว่าที่คาดเนี่ยตรงนี้ก็จะยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนนำราคาทองคำในช่วงปีนี้อยู่ค่ะ
ครับ อืม ตอนนี้คือเราดูเหมือนว่า ส อ่า ทรัมป์ยังไม่แตะจีนอะนะครับคุณ Hat ปีนี้เนาะ ราคาทองคำ
ใช่ใช
ยังยัง
่
ยังค่อนข้างจะบวกมาแรงขนาดนี้นะ คือมัน มันแรงเกินไปหรือเปล่าคุณ Hat สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงเดือนเลยนะเนี่ย
คือ ใช่ก็จริงๆก็อาจจะค่อนข้างรุนแรงนะจริงๆเป้าของปีนี้เนี่ยเบื้องต้นเรายังให้ที่
ครับ
ห้าพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะหรือว่าคือหรือว่าอาจจะไปถึงที่
อืม ๆ ๆ
ห้าพันสองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแต่ว่าถ้ามาดูเป็นเป็นราคาบาทในประเทศเนี่ยจริงๆก็อาจจะขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทด้วยที่ที่อาจจะมีการผันผวนด้วยนะคะแต่ว่าก็ยังมองว่าน่าจะประมาณราวๆ
อือฮึ ครับ อืม
เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะถึงแปดหมื่น
อืม
บาทนะคะสำหรับราคาทองคำในปีนี้แต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยก็ก็อย่างอย่างที่พูดไปนะคะว่า
โอเค อือ ๆ ๆ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นทางแค่กรีนแลนด์นะคะแล้วก็แล้วก็ทางอิหร่านอะไรเองก็ตามเนี่ยก็ราคาทองคำก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะ
อือ ๆ ๆ ๆ อือฮึ
แต่ว่าพวกนี้เนี่ยประเด็นประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประเด็นที่ผลักดันราคาทองคำในระยะสั้นอาจจะขึ้นร้อนแรงแต่ว่าพอประเด็นดูมีความคลี่คลายขึ้นนะคะก็จะมีแรงขายเทกำไรอาจจะพักๆนะคะก็อาจจะย่อปรับลงมาแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ก็ยังแนะนำกลยุทธ์เดิมก็คือย่อซื้อค่ะ
อืม ย่อซื้อ ให้น้ำหนักประเด็นไหนมากสุดอะครับ ปีนี้เกี่ยว ที่ถ้าจะหนุนราคาทองคำในฝั่งของคลาสสิกโกลด์
คือสำหรับในช่วงนี้นะคะประเด็นประเด็นที่ถือว่าร้อนแรงสุดก็ยังคงเป็นทางสงครามการค้านะคะแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์อาจจะเป็นประเด็นหลักนะคะที่ที่ถือว่าช่วงนี้เข้ามามีผลแล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงในช่วงต้นปีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วในระหว่างปีมันก็อาจจะมีประเด็นใหม่ๆที่
อ๋อ ครับ อืมๆ อืม อืม
ที่เข้ามาได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างปีที่แล้วไม่ว่าคือตราบใดที่ยังคงเป็นประธานาธิบดีทรัมป์นะคะก็
<chuckles> ครับ
เราก็ยัง เราก็ยังมองว่าก็มีโอกาสที่จะใช่ที่จะมีประเด็นใหม่ๆเข้ามาได้นะคะแล้วก็อย่างเรื่องเอ่อประธานเฟดคนใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นประเด็นต่อไปที่อาจจะเข้ามาว่าเออจะเป็นท่านไหนแล้วก็อาจจะทำให้หนุนนำนโยบายของทางประธานาธิบดีทำแล้วก็อาจจะ support กับราคาทองคำต่อเนื่องได้เพราะว่าอย่างเดิมเนี่ยอ่าก็อาจจะจะเห็นว่าถ้าเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็อาจจะมีความเป็นกลางมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนใหม่เข้ามาแล้วก็มีนโยบายอะไรที่แบบร้อนแรงเข้ามาเนี่ยก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในระยะช่วงเกือบกลางปีหรือต่อไปได้ค่ะ
ยังไว้ใจแกไม่ได้เนาะ อืม อืมอืม อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม แล้วแล้วถ้าเกิดมันจะพักฐานนี่มันจะมาจากประเด็นอะไรอะคุณนัทถ้าพักฐานทางเทคนิคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือ ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยในในปัจจุบันก็คือความร้อนแรงมาจากประเด็นความขัดแย้งต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่ามันมีความคลี่คลายลงไปในแต่ละประเด็นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำนิ่งแล้วก็มีการขายทำกำไรลงมาได้นะคะซึ่งซึ่งการพักฐานของของทองคำในช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าในปีนี้ก็กรอบด้านล่างเราก็ยังมอง
อืม
สี่พันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะหรือว่าจริงๆถ้าลงมองลงไปต่ำจริงๆเนี่ยเราก็ยังมอง
อ่าครับ
สี่พัน เหรียญนะคะก็
อืม
ถือว่าก็อาจจะอันนี้คือเป็นเป็นจุดที่เป็นกรอบด้านล่างนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าสำหรับนักลงทุนก็ก็อย่างที่บอกเราอาจจะไม่ได้มองรอถึงจุดแนวรับหลักนะคะก็อาจจะเวลาราคาทองคำทยอยซื้อเราอาจจะต้องรู้จักเอ่อ
ครับ อืมอืมอืม ครับ ทยอยซื้อไป อืม
manage port มากขึ้นนะคะสำหรับทองคำในปีนี้ว่าอ่าเราอาจจะแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองคำเราควรมีอยู่ติดพอร์ตสักประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมฮึอืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดนักลงทุนยังมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะทยอยเข้าซื้อตามจุดแนวรับต่างๆเวลาราคาทองคำมีการปรับฐานนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีครบ
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากมีมากกว่านั้นเนี่ย
อืม
ก็อาจจะรอเวลาราคาทองคำทำ นิวไฮใหม่ๆแล้วก็มองว่าขึ้นร้อนแรงแล้วอาจจะขายทำกำไรออกมาสัก
แบ่งขายไปอืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอเวลาราคาทองคำย่อก็กลับมาซื้อแบบนั้นดีกว่าค่ะ
อืม คลาสสิกโกแนะนำเท่าไหร่นะครับทองคำในพอร์ตสิบห้าหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีครับ
สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ว่า
อ่าสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ในใช่ค่ะก็คือถ้าคนที่มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราก็กอดทองคำไว้ก่อนในช่วงนี้นะคะก็ถือว่ายังสามารถถือได้แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยังมีไม่ถึงเนี่ยและอยากจะเข้ามาลงทุนในทองคำสัก
อืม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  อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะทยอยซื้อเวลาราคาทองคำปรับตัวแรงๆแต่ว่าแนะนำว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเข้ามาซื้อตุ้มเดียวนะคะต้องรู้จักจัดแบ่งพอร์ตแล้วก็เข้ามาทยอยซื้อตามแนวรับต่างๆจะเหมาะสมกว่าค่ะ
ครับ และกรอบราคาทองคำไทยล่ะครับมองยังไงดีครับด้านล่าง
อ่าถ้าเป็น ด้านล่างเนี่ยเราก็มองประมาณอ่าช่วง สี่พันสามร้อย เหรียญก็อาจจะประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทนะคะหรือว่า
อืมก็ไม่ลึกเนาะ
จริงๆก็ไม่ได้ลึกนะคะก็สี่พัน
ครับ
สี่พัน เหรียญก็อาจจะลงไปประมาณ หกหมื่น บาทนะคะก็
อืม
ก็แต่อันนี้คือขึ้นอยู่กับอ่าค่าเงินบาทณปัจจุบันนะคะ
อ่าครับ
ถ้าถ้าเกิดว่ามันมีการแข่งค่าของค่าเงินบาทขึ้นมาอย่างรวดเร็วตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงแรงกว่านั้นแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้มองลึกมากสำหรับราคาทองคำในประเทศค่ะ
อืม ตอนตอนตอนนี้มองฐานทองคำเงินบาทอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณหก หกหมื่นบาท
หกหมื่นเนาะแล้ว gold spot ก็ประมาณสี่พันไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่าฮะคุณคุณนัทเห็นอะไรบ้างครับหลังจากที่ทำเข้ามาดำดำรงตำแหน่งปีนี้ก็จะปีที่สองแล้วเนาะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตลาดทองคำมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
คือ สำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าทองคำถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
อืมๆ
แล้วก็
อืม
จากสถานการณ์ที่หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามาก็
ครับ
มีความผันผวนในตลาดโลกค่อนข้างเยอะหลากหลายประเด็นหลากหลายปัจจัยใหม่ๆนะคะ
อืม
จากเดิมที่อาจจะมีแค่เรื่องสงคราม
อืม ครับ
นะคะ สงครามตะวันออกกลาง แต่ปัจจุบันเนี่ยมีทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรีนแลนด์เองใช่ค่ะ
อืม เออ หลายจุดเลยเนาะ
แล้วก็ความ
อเมริกากลาง
สงครามการค้าเองด้วยนะคะที่จะเข้ามาอีก
อืมๆ
และก่อนหน้านี้เวเนซุเอลาอีกอะไร
อื
ต่างสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นเป็นประเด็นที่ที่ขึ้นมาระยะสั้น
ม ๆ ๆ
แล้วก็ทำให้ทองคำอ่ะขึ้นอย่างอย่างแรงในในในแต่ละช่วงของประเด็นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยนึกถึงว่าเป็นปัจจัยใหม่ที่เราจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดที่มีผลต่อราคาทองคำอย่างชัดเจน
อือฮึ อืม
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรื่องการมองว่าสหรัฐยังคงมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
อืม
ก็คือยังเป็นประเด็นหลักนะคะที่ที่ทำให้ทองคำเนี่ยตั้งแต่ช่วงปีสองปีที่ผ่านมามีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ อาๆ
แล้วก็มองว่าทองคำก็เลยเหมือนกับเป็นสินทรัพย์ที่ทุกคนเข้ามาถือครอง
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากที่ ยู เอส ดอลลาร์ก็มีการอ่อนค่ามาอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
อืม แล้วนักลงทุน
ทองคำก็เลยถือว่าเป็นที่น่าสนใจค่ะ
แล้วนักลงทุนต้องมีการปรับตัวยังไงครับคุณนัท ให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ ก็สำหรับนักลงทุนนะคะ ก็อย่างอย่างที่เราแนะนำนะคะว่า
อืม ๆ
ก็ถ้าเกิดคนไม่มีทองคำ คือจริงๆทองคำเราเราแนะนำมาโดยตลอดนะคะว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนซึ่งเราควรจะมีทองคำประมาณ
ครับอือ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในในปัจจุบันเนี่ยสำหรับนักลงทุนทองคำก็ก็อาจจะต้องติดตามทองคำอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ
ๆอา
แต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่ถือยาวแบบมามานานแล้ว
อืม ๆ
แล้วก็
อืม ๆ
แล้วก็ถือในพอร์ต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราคิดว่าอันนั้นเขาก็ก็ไม่จำเป็นจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าต้นทุนเขาต่ำมากๆ
อืมๆครับ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยก็ขึ้นมากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยแล้วอยากจะเข้ามาลงทุนทองคำเราก็อาจจะต้องติดตามใกล้ชิดหน่อย แล้วก็อาจจะแบ่งพอร์ตการลงทุนเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาว เพราะว่า
อืม
เนื่องจากต้นทุนอาจจะสูงในในณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการเข้ามาในต้นทุนแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องติดตามใกล้ชิดนะคะ แล้วก็แบ่งพอร์ตระยะสั้นอาจจะต้องซื้อขายซื้อขายเข้าออกให้ให้ให้มากหน่อยนะคะ
อืม ๆ ๆ
จะต่างกับนักลงทุนที่ถือทองมานานแล้วค่ะ
อาเข้าใจครับ อืม เพื่อสร้างกระแสเงินสดใช่ไหมครับ ในการ ในการแบ่งพอร์ตเล่น
ใช่ค่ะ
อย่างงี้เนาะ
ใช่ แล้วก็เราก็ต้องบริหารพอร์ตด้วย เพราะว่าสมมุติถ้าเราคิดว่าเราจะถืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ต
อืม
แล้วเราเข้าทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในนะราคา all time high อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ
มันก็ มันก็ถ้าเกิดว่าเกิดมีการปรับฐานลงมาอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจ
เราก็จะเสียโอกาสในการเข้าไปซื้อในราคาทองคำที่เฉลี่ยในในต้นทุนที่ถูกลงถูกไหมคะค่ะ
อา ใช่ ๆ ๆ ครับ อือฮึ ก็คล้าย ๆ ดี ซี เอ ไปบางส่วน อะไรอย่างงี้ ถูกไหมครับ ค่อย ๆทยอยเก็บใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอเค ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคุณนัทครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณณัฐีจุฑาวรากุลกรรมการบริษัทคลาสสิกโกลด์จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนี้ซึ่ง คุณณัฐีก็มองแล้วครับว่า สาม ประเด็นหลักที่ดันราคาทองคำก็ยังคงเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ล่าสุดสหรัฐ อี ยู กรีนแลนด์ถือว่าเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับนอกจากนั้นเรื่องของนโยบายลดดอกเบี้ยของเฟดก็ยังคงเป็นแรงหนุนหลักของราคาทองคำตราบใดที่เฟดยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยราคาทองคำก็ยังมีโอกาสไปต่อได้และประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของแรงซื้อในช่วงเทศกาลนะครับโดยเฉพาะช่วงตรุษจีนก็ยังดันราคาทองคำในช่วงต้นปีได้ไปขึ้นต่อนะครับเป้าหมายคลาสสิโกยังให้ไว้ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าพันสองร้อย ดอลลาร์ตรงนี้ต้องรอดูแล้วครับว่าจะมาถึงเร็วกว่าที่คาดหรือไม่แต่ต้องระวังนะครับราคาทองคำพุ่งมาแรงขนาดนี้การพักตัวแรงระดับ หนึ่งถึงสามร้อย ดอลลาร์ยังมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับระยะหลังเองราคาทองคำก็มีการปรับพฤติกรรมใหม่โดยมีการพุ่งแรงแล้วก็พักตัวแรงนักลงทุนต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกลาหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ